เราสเตรสเพื่อทดลองให้หัวใจมันทำงานหนักเพื่อดูว่าช่วงที่หัวใจทำงานหนักเนี่ยมันมีภาวะหัวใจขาดเลือดให้เห็นหรือเปล่าหรือว่ามีหัวใจผิดจังหวะออกมาให้เราเห็นนะครับ เป็นการจำลองว่าคนไข้ที่มีอาการเหนื่อยหรือว่าเจ็บหน้าอกเวลาออกแรงเนี่ยเวลามาเดินจริงๆเนี่ยช่วงที่หัวใจทำงานหนักมันมีอาการแบบนั้นจริงไหมนะครับหรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันผิดปกติให้เราเห็นจริงๆหรือเปล่าครับ ในคนที่รู้สึกเหนื่อยง่ายนะครับว่าเวลาออกแรงเช่นขึ้นบันไดหรือเดินเร็วเนี่ยมีอาการเจ็บหน้าอกบ่อยๆนะครับเพื่อมาดูแยกสาเหตุว่าเป็นจากตัวหัวใจหรือว่าเป็นสาเหตุอย่างอื่นครับ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีกำลังขาที่ยังเดินได้นะครับเพราะว่าขั้นตอนวิธีการมันต้องมีการเดินที่เร็วขึ้นแล้วก็ชันขึ้นเพื่อให้หัวใจทำงานหนักนะครับถ้าคนไข้ที่อายุมากที่ยังมีปัญหาเรื่องของการเดินหรือว่าข้อเข่าก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับวิธีการตรวจแบบนี้ครับ โดยหลักๆก็คือเป็นการเดินสายพานนะครับหรือว่าอีกวิธีก็คือเป็นการใช้วิธีการปั่นจักรยานก็ได้นะครับเราจะค่อยๆเพิ่มระดับความแรงของการออกแรงขึ้นไปเรื่อยๆให้หัวใจมันทำงานขึ้นไปจนถึงจุดที่มันมากพอที่จะเห็นเรื่องพยาธิสภาพของตัวโรคออกมานะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ 85% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดในตามแต่ช่วงอายุครับ ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเป็นเฉพาะนะครับอาจจะงดน้ำงดอาหารมาเพื่อให้ไม่มีผลต่อการวิ่งนะครับ หลักๆก็คือเราจะดูปัญหาเรื่องของตัวเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดนะครับในคนไข้ที่เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยพอเรามาเดินเพื่อให้หัวใจทำงานหนักเนี่ยช่วงที่หัวใจทำงานหนักเนี่ยเลือดมันจะไปเลี้ยงตามส่วนกล้ามเนื้อหัวใจต่างๆมันไม่พอนะครับคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นนะครับก็จะแบ่งตามความรุนแรงว่าตั้งแต่เดินได้ระยะสั้นๆหรือว่าไปเป็นตอนที่หัวใจทำงานหนักๆนะครับวิธีการส่งตรวจต่อไปก็อาจจะไม่เหมือนกันนะรวมถึงหัวใจผิดจังหวะบางส่วนก็จะเห็นออกมาในระหว่างการวิ่งได้ครับถ้าในกลุ่มที่เสี่ยงสูงนะครับเดินไปนิดนึงก็ลักษณะคลื่นหัวใจมีลักษณะของภาวะหัวใจขาดเลือดหรือว่ามีหัวใจผิดจังหวะรุนแรงเนี่ยบางส่วนก็อาจจะต้องไปส่งตรวจฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจเพื่อวินิจฉัยให้มันแม่นยำแล้วก็ในส่วนที่มันตีบมากๆก็อาจจะต้องแก้ไขครับ